สวัสดีค่ะ Denmark Pla Denmark นะคะเด้อเอาบุญถินสามัคคีมาฝากค่ะกะเป็นบุญใหญ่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 อีหลีพี่น้อง อ่ามาเบิ่งคนต่อไปเด้อว่าสิใหญ่ขนาดไหน
สวัสดีค่ะ มาดามบูค่ะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะคะ มาทอดกฐินสามัคคีที่วัดพระธรรมกาย Korsør ประเทศ denmark ค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ
สาธุ
ยาอี denmark ค่ะ วันนี้มาทอดกฐินนะคะที่ วัด Korsør ค่ะ เอาบุญมาฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแม่บ้าน denmark นะคะ วันนี้ก็มาทอดกฐินนะคะ ที่วัดพระธรรมกาย Korsør Lystskov นะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ครับลองรู้ดูเที่ยวนะครับผมกับผมหน่อยนะครับผมมันเป็นเกียรติมากนะครับผมที่มากับ <laughs> ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับผมวันนี้เราก็มาทำบุญในงานกฐินนะครับผมกฐินสามัคคีณวัดพระธรรมกาย Korsør Lystskov นะครับที่ประเทศ denmark ก็ยังไงก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะครับ
สาธุดีใจมากเลยได้เห็นแต่ใน YouTube
โอ้ยเนี่ยได้เห็นได้เห็นตัวเป็นๆได้เห็นตัวเป็น
เอามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปกับครับพระพระ
ๆไอ้ไอ้นี่คือ
พระกฐินพระกฐินพระกฐินสามัคคี
พระกฐิน
โอ้ดีใจมากเลยเพิ่งจะได้เห็นได้เห็นนี่เลยเนี่ยชอบแบบนี้มากเลย
เบอร์เบอร์พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ อันนี้พี่อะไรเนาะพี่ พี่มุ้ย ลืมซื้อพี่มุ้ย ค่ะ วันนี้ก็ถึงกฐินแล้วนะพี่น้อง อันนี้เอ่อพี่มุ้ยเป็นอ่ะเข้ามาหน่อย พี่มุ้ยเป็นเจ้าภาพประธานใหญ่ ปลื้มไหมคะปลื้มแล้วก็ปลื้มเลย
ปลื้มค่ะ วันนี้ปลื้มมากเลยค่ะ คนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
คนเยอะอ่ะ
ลูกเรียกแล้วนะคะ
อันนี้เป็นประธานใหญ่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูประธานคนต่อไปของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาทำบุญกฐินกันนะคะ
กับแม่มนช่องเอียงก่อน
ช่องแม่บ้าน denmark
แม่บ้าน denmark พลาดหรือบอก อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะ
เอาบุญมาฝากพี่น้องทั่วโลกด้วยค่ะเด้อ
สาธุ
กันเด้อ
สาธุ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งบรรยากาศ สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ขอยสิพามาเบิง เอ่อประธานกฐินใหญ่แล้วนะคะ มาจากอังกฤษ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับความเมตตานะครับจากท่านพระครูปลัดภาวนาวัฒน์นะครับ ที่ท่านได้เมตตา
สาธ
มอบตำแหุน่งพิเศษให้นะครับตำแหน่งประธานกฐินในปีนี้นะครับ ก็ถือเป็นความปลื้มปิตินะฮะเพราะว่าก็ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานกฐิน แล้วก็
อืมสาธุ
ตั้งใจ
สาธุ
ว่าต้องมาวัดพระธรรมกาย Korsør เลย
เออ
นะครับ
ทำไมพี่ถึงอยากมาที่วัดพระธรรมกาย Korsør Lystskov
ต้องเป็นวัดนี้เหตุเพราะว่ามีหลายเหตุปัจจัยเลยครับ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ คือวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เรียกว่า นับถึงการเผยแผ่
อืม
พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายแล้วเนี่ยวัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่ประสบความสำเร็จวัดหนึ่ง เพราะเป้าหมายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านในการเผยแผ่เนี่ยไม่ได้เน้นเฉพาะแค่คนไทย แต่เน้นไปถึงชาวท้องถิ่นหรือชาว denmark ชาวโลกทั่วโลกเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยทุกวันงานบุญบูชาข้าวพระหรือจะเป็นวันคุ้มครองโลกนะครับหรือจะเป็นวันเทศกาลต่างๆวิสาขบูชาแม้แต่วันทอดกฐิน
อือฮึ
จะมีเทพบุตรนะครับที่สวมชุดอุบาสก
ค่ะ
ตัวจริงเป็นรูปพระราชตัวจริงเป็นรูปพระธรรมตัวจริง
ค่ะ
มาบูชาข้าวพระร่วมกันจะตีหนึ่งตีสองตีสามนี่ก็มากันหมดนะครับทุกงานบุญ
อือฮึ
ถือได้ว่าถือได้ว่าเป็นการ เผยแผ่ธรรมะได้เข้าซึมลึกไปถึงจิตใจของชาวท้องถิ่นจริงๆ
ค่ะ
เพราะไม่เพียงแค่เอาแค่สมาธิแต่เขารักบุญเขารักในวิชาธรรมกายเขารักที่จะไปดุสิตบุรีกับหลวงพ่อด้วยกัน
ค่ะ
เท่ากับว่างานเผยแผ่เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับก็เรียกว่าประทับใจข้อที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับข้อที่สองเลยเนี่ยก็คือ ท่านพระครูเนี่ยนะครับก็คือมีผมเนี่ยรู้จักพระครูท่านมานานแล้ว
อือฮึ
ตั้งแต่ปีสามเจ็ด
อือฮึ
ตั้งแต่ปีสามเจ็ดนี่ปีหกสี่
ปีสองเอ็ด หกสี่
หกสี่ สามเจ็ดถึงหกสี่เนี่ยก็เข้าไปตั้งยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปี
นะครับยี่สิบสี่ปีแล้วใช่ไหมฮะลองคำนวณดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ
ยี่สิบสี่
อืม ถือว่า รู้จักท่านมานาน
ค่ะ
ที่สุดจำนวนพระทั้งหมดในยุโรปเลย
อือฮึ
เหตุเพราะว่าสมัยก่อนนู้นท่านน่ะเป็น พระหัวหน้าดูแลพระพิธีกรรมงานบวช บวชพระฤดูร้อน
อือฮึ
ก็คือเป็นชุดธรรมทายาท มาตั้งหลายปีเลยนะครับแล้วผมเนี่ยมาร่วมงานกับท่านตอนรุ่นประมาณปี เอ่อปีสามเจ็ดนะครับก็ได้สัมผัสกับความตั้งใจของท่านความมุ่งมานะแล้วก็ความตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็การเผยแผ่ของท่าน
อือฮึ
นะครับก็รู้จักท่านมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กมหาลัยนะครับตอนนั้นเรียนอยู่จุฬาก็มาร่วมงานกับท่านตลอด
โอ้สาธ
สาธุ
ุ
ทุกปิดเทอมนี่ต้องมาเจอท่าน
อือฮึ
มาจากงานบวชกับท่านก็
โอเค
จัดงานบวชตั้งแต่ที่วัดเบญจมบพิตรจนกระทั่งมาถึงที่วัดพระธรรมกายของเรา
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็พอผมมาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้เจอท่านมานานเลยพอมาเจอทีนี้ก็รู้ว่าอ้าวท่านมาอยู่ denmark แล้วก็ประทับใจมาก
อือฮึ
ก็ติดตามผลงานท่านมาตลอดครับโอ้โหยิ่งกว่าแฟนคลับ <laughs> โดยเฉพาะท่านเนี่ยทำหน้าที่เผยแผ่เป็นเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่
ค่ะ ค่ะ
สมัยนู้นเนี่ยท่านดูแลพิธีกรรมพิธีกรรมงานบวช
พระบวชเนี่ยบวช
พอมาอยู่ยุคปัจจุบันท่านก็ยังดูแลพิธีกรรมงานบวชของวัดเบลเยียมใช่ไหมฮะที่มีการบวชภาคพื้นยุโรป
อือฮึ อือฮึ
วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ แล้วพอท่านทำงานเผยแผ่ชาวท้องถิ่นใน denmark ท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับตั้งแต่วัดที่บินลุนใช่ไหมฮะจนมาถึงวัดที่คอซัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยประทับใจท่านมากอยากจะเอาบุญกับท่านเพราะว่า
สาธุ
เราอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น
เศรษฐี
เศรษฐีอะไรมากมายใช่ไหมฮะ
ได้เออเออเนี่ยได้ได้ยินข่าวว่าพี่ก็ มนุษย์เงินเดือนเหมือนกันแล้วพี่ตั้งเป้ายังไงถึง
มนุษย์เงินเดือนเงินเดือน ก็คือเราอ่ะเป็นมนุษย์เงินเดือนถูกไหมฮะแต่ว่าเอ๊ะแล้วเราอ่ะ
ค่ะ
อยากจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไปเหรอก็ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องสร้างผัง
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าเราอ่ะเป็นผู้ออกแบบชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
เราเลือกได้ เราเลือกเกิดได้เราเลือกเป็นได้โดยการสร้างผังของตัวเองในปัจจุบันนี้นะครับเราก็เลยตัดใจ
ค่ะ
ทรัพย์เนี่ยมันก็หามาได้ด้วยความยากลำบาก
ค่ะ
ในช่วงยุควิกฤตขนาดนี้เป็นยุคโควิดด้วย เรียกว่าข้าวยากหมากแพงเลยทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ทุกอย่างนี่ก็ทุกคนก็มารุมมาตุ้มกันหมด ทั้งโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดมากันหมดนะ
ค่ะ
รวมถึงน้ำมันขาดแคลนนู่นนี่นั่นใช่ไหมคนขับรถไม่มีสารพัด
อืม
ในยุคอย่างเงี้ย เราควรจะชิงช่วงเอาบุญซะดีกว่า
โอ้
ยังไงอ่ะ
ปิดผังจนเนาะ
ใช่เราคงไม่รวยไปกว่านี้แน่นอนในยุคเนี้ยนะ
สาธุ ค่ะ
ในณตอนเนี้ยในยุคโควิดเนี่ยเราคงไม่รวยกว่านี้แน่นอนเราเอาทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดเนี่ยมาทำบุญฝากฝังในพุทธศาสนาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในยุคนี้เอาบุญก่อน เรื่องอนาคตค่อยว่ากันทีหลัง
ค่ะ
เดี๋ยวเอาบุญกับท่าน หวังจะเอาบุญเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเป็นต้นบุญต้นแบบ เป็นผู้นำบุญในการสร้างบารมีของเรานะครับ
สาธุ
อาศัยท่านเนี่ยเอาบุญกับท่านในช่วงนี้ถวายบุญทอดกฐินเนี่ยให้กับท่านทั้งสามเลยนะครับ
ค่ะ สาธุ
เอาบุญเนี่ยปิดผังจนของเรา
ก็ อนุโมทนาบุญกับพี่ด้วยนะสาธุ
สาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาพบกับอันพิธีกรสุดหล่อของข่อยเด้อพี่น้องน้องหน่อย
<laughs>
อิหยังเกาะช่องอิหยังเกาะ
ลองรู้ดูเที่ยวครับผมฝากส่องกันด้วยครับเด้อพี่น้อง
ลองดูดูเที่ยว โอ้ยเพิ่น
นั่น
ข่อยน่ะฝากช่องเพิ่น
<laughs> กับเมื่อติดตามผมไปติดตามนะครับผม
ค่ะคือคือน้องหน่อยอิหยังเกาะน้องหน่อย น้องหน่อยเป็นพิธีกรพี่น้อง เสียงเขาแบบแบบอืมสัมเทพบุตร
ว่าไป <laughs> เทพบุญยัง เทพบุญตกสวรรค์วะ
เสียงหล่ออีหลีพี่น้อง เสียงไปไปเบิ่งช่องเพิ่นได้เด้อว่าเป็นได
ครับ
อันนี้ก็คือ ช่องหน่อยคือคือเขาจะส่วนมากเขาจะเก็บเห็ดเขาสอนความรู้สินะพี่น้อง ช่องคอยนี่แบบ
เก็บแต่เห็ดครับผมน้องผมเก็บแต่เห็ด
ตกใจเบิด อ่ะโอเคค่ะพี่น้องสาวๆสำนีแหละเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อันนี้ประธานใหญ่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญกับประธานนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ด้วยนะ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละตัวจริงมาเลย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 
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว อันนี้คืออนุโมทนากับป้าวีกับป้าวันนะคะ ประธานกฐินปีนี้
ฮันแน่
ประประธานรองประธานกองอะไรก็ว่าไป ก็ เอ่อ อิหยังก็ได้บุญปลื้มๆเนาะก็
สาธุ
มีความรู้สึกไงคะเล่าสิ
โอ้ปลื้มมากค่ะ
ปลื้มตลอดน้ำตาไหลแต่ปลื้มแต่ปลื้มกับว่า
โอ้ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เด็ดมากเด็ดมาก
อ่าโอเคค่ะโอเคค่ะสำนีกันเด้อโมทนาสาธุค่
ค่ะ
เอาบุญมาฝากทุกทุก
ะ
ค่ะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
ท่านค่ะ
สาธุ
ไม่ตามเด้อ
สาธุค่ะ